อือฮึมาแล้วนะคะทุกคน อ้าว แค่เดินเฉยๆก็ได้ตังค์มา12อ๋อ นี่ไงทุกคน พี่กำลังอยากได้พอดีเลยแบบ อีเวนต์ใหม่จะเป็นอย่างเงี้ย อืม ฮัลโหล วัด เดินตามฉันมา อือฮึ เดินตามไปแล้ว ว้าว hotel เหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เจ้า เฮ้ย จิคอชี เฮ้ย ใช่ เจ้าแซนดี้ขอแป๊บเลย สวัสดีครับ ใครเหรอวะ ผมเอง ฉันแวมไพร์ และที่นี่ก็คือเมืองปีศาจ และก็มีไอ้เจ้าแคนขาว กำลังเรืองแสงพอดี เห็นพระจันทร์ดวงใหญ่ๆ แล้วก็มีฉันเอง ฉันคือ ลาลาลา ฉันคือแวมไพ
Oh my god.
ร์ เฮ้ย จะขอดีไหมเนี่ย ฉันว่าฉันไปแล้วดีกว่า ไปเร็ว เย้ ฉันได้เอาลูกอมมากินเองแล้ว Adopt Me Halloween ฉากสีดำ เฮ้ย ทำไมมันเป็นตัวเขียวๆอ่ะ ไม่รู้แหละทุกคน ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย